กับพี่นานแอดโคซกเสียงหวานท่าทางเปิ้นก็ตึงรูปหล่อเป็นขวัญใจของแม่ของพ่อเปิ้นว่ารูปหล่อเสียงหวาน
กินน้ำก่อน นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อินตังตุกขังอาริยันสันจังจานตัมเป็นตุกขังจาละเป็นตุกขังพยานเต็มเป็นตุกขังมาลานำเป็นตุกขันเต สัตโว ดูราสนตนจันนาสัมพุนริสาตั้งลายตั้งยิงใจหนุ่มเท้า หันอยู่เฝ้าฟังธรรมจงดาจำเมียดมันอย่ากึดสอดดันตั้งใดจงตั้งใจฟังที่เอาเป็นตีสอนตอน เอาเป็นขัวเตียวไต่ข้ามวันตันใหญ่สงสารถึงนิพพานเวียงแก้วเป็นตีแล้วใจมา คนยิงใจลางพ้องหูแจ้งสองนานำนั่งฟังธรรมแต่เราใจอยู่เฝ้าเตีย ตาน จุมลังคนนั้นสาย ยกมือไว้วางอกใจนั้นตกเล่นไก่กือกึดไปสอดดันขันนิ่งรอดกินจังการถึงลูกหลานใหญ่น้อยถึงโก้หอยเตรียมคิงพองขันนิ่งกึดควายถึงเขตไร่เด่นนา ถึงปาลาไกลไกลถึงน้ำใหญ่วังทานถึงดงดานเทียนทอง ถึงพี่น้องวงใหญ่ทำสดเมื่อใดสั่งรู้สาตุตวยเจ้าโมอยู่ได้ได้เฮาจังไม่ก้าวที่หึงหูที่กองดี โอ้โห ว่าตาโอ นอ สงสารนี่นา นอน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 ของปีอุไล ใจแก้วนี้เล่า มาละบ่สาดนาเจียง มันบ่มันบ่เตียงรู้ความเหียงไป มา ฝูงสัตว์ทาปี นอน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  อย่าตกไข่ของพระมาตลาสา อายุสังขารลาได้เต้าใด นับ ได้ อายุอันจักมีมาตั้งนามันหากไกลกว่าตั้งหลังฮือปากันระวังแต่ เน นาย เน มัจจุราช โน มันว่ามัจจุราชมันจังมา ลูญาติเฮอชีวิตการกาไปมันบ่สมใจสังสักสิ่งรู้มวยมิ่งมรณังอา นิจังบ่มันบ่เตียงตุกขังรู้ความเอียงบ่ทนนาน อนัตตาหาแก่นแสนนะบ่ได้ตกต่ำใต้สู่ความตายมรณังมันว่าความตายนี่นา นอนนอน มันมีหลายหลายแบบเบา ห้องก็มาตายหนุ่มห้องก็มาตายเฒ่าห้องก็ตายย้อนกำเก่าปามาพ้องมรณาด้วยโลกาพยาธิเข้ามาปาดก็มาปา ลาเป็นโรคทรมานร้อนไม่อยู่บ่ได้ตายไปพ้องอยู่ในวัยกำลังสนุกใจมัวม่วนก็มาฟังดูและวามวาย ลางคนเป็นหนุ่มจมใจแอวสุขสนกายกันกลาบุกบันคาตีกันหนีบ่ตันวังรอดก็มวยวอดจี วิ ลางคนเป็นคนดีคบโอเอวสมโสเปลี่ยนฟงลุกระลมเข็นขาตาย ความนาการต่าง ล้างห้องชีวิตวายวางบ่ตานนาปลอง ก็มา ตายหงขาขาดเพราะความพระมาลาสา ล้างห้องขี่รถขี่ลาฟังเฝ้าใจหัดหาวดุนดันกลัวบ่ตันวังโลดเลย ตกบ่วงบาทมัจจุราชยิงเอาล้างห้องกำลังมุนเมาโดยน้ำเหล่าเตียวไต่เต้ารถก็มาตำตายล้างพ้องไปก้าขายถูกคนใจต่างนาบุบันข้างเอาของพ้องเป็นคนจองห้องบางเบียดตายย้อนกำเกียดบ่ตันปีจลัดนา ห้องเป็นคนปัลลาใบบาปมาตีขันนาเต็งเต็งเป็นนักเลงนักเล่นนับเข้าเส้นก็มาผิดกฎหมายเลยมาตายขาขาดย้อนสินาดปืนยิงลางคนเอวซ่อนจริงลุงญาติเป็นผู้ไล่อาจกลางคืน เขาก็เอา เปิน มาส่องเลยมุยมองเมืองผี ลางคนอยู่ดีบ่มีพัญญาสายฟ้าฟาดยามฝนพองแอวสุกสนในป่าตัดไม้ผ่าแป้งโล บ่ได้ระวังตัว ไม่คนนี่บ่พ้นตายไปพ้องเสียใจโดยอกหักโดยกำรักกำล มา บ่สม ไฟ อ้างเลยมามวยมังกินยาตาย พ้องหัวใจไว้ตายบ่ตันใดเสียนได้สั่งลมกัดกั้งเต้านอนคิงพ้องเป็นแม่ยิงมาจริงรักจริงจู บ่สมไฟอู้กำแปงเลยมาสะเวงหาตังออกมายะย่อนยะยอกตายโหง ห้องมาตะลงลำบากมาตายผากทอละมันเป็นตีลำคาญลูกหลานตันเต่าจนหมดเข้าหมดของ หมดเงินทองซ้ำเสียงหมดเลียนเกียงจริงต่อตัวตายมรณัง อันว่าความตายนี่นานนอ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 นมันมีหลายร้อยลิ้นล้อแบบเบา ห้องก็ตายเท่าพ่องก็ตายหนุ่มเนาเบาสาวจีพ่องตายดีพ่องก็มาตายหายสู้แต่กำแปดไปตอบตัวเต้นจะเล่นนา สาธุจันนาสันธาตั้งลายเฮ้ยใหญ่น้อยจงปากันติดตามไต่ถอยรถสันธรรมอันว่าสังขาลังนี่นะนอ มันบ่สันจังนะบ่มันบ่เตียงยอมมาสุดกันตี หันละที่นั้นเกิดป่าจาและแดนดงแดนนะปลดนะปลงเตะขว้างยังสลิละร่างกันยังหากบ่ฟัง นะก็จักเผาจิไม้ ตกต่ำไตถมปัทวีก็จักมีแต่บ่สงสัยจะแลนา มาเป๋นตุ๊กขาตุ๊กลำบาก ตุ๊กปันภาค สิ่งอันเป๋นตี้รักเสมอใจ๋ ก็มาจากกั๋นไป ลากั๋นไปลุ่มลา ปี้อุไลชัยแก้วเนียแล้ว เต้าก้มหน้าหนอเดียวได้ ได้มาต๋ายปัดผากตังปี้น้องหากวงศา ต๋ายละปิตามารดาศาสนาพระเจ้า ต๋ายละลูกเต้าอันเกยลุ่มลา ต๋ายละเจ้าจุมอันเกยโส ต๋ายละหมู่มิตรแก้วสังหาย ต๋ายละปู่ย่าต๋ายายละลำห้อยตังเหลนลาละน้อยน้อย ปุนห่วงอาลัย ก็มาจ๋นจากได้ปันภาคตังเข้าของมากหมู่เก่งหาต๋ายไปลุ่มลา บ่ปิ๊กปอกหน้าหนอคืนมา ยกมือสี่มานิ้ว หัวไหล่น้องนาไทย จะขอยกมือไหว้ไปเมือสา งามลาป้อแม่ปี้น้อง ตี้ได้เสียสละเวลาอันมีค่า ได้มาทำบุญเพื่อข้าเจ้าอุไลชัยแก้วน้องนาไทย ได้ มีมา ในคืนนี้ ขออำลา ตั้งอดีตนายกอานนท์สิงห์ตาแก้วพร้อมทั้งคณะ ตัง หลาย หลาย ขอขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ สมนาหวังวัดศรีบุญเรียงมาเป็นเจ้ากี้เจ้ากาลในคืนนั้นนี้ ขอ อำลา ตั้นสัทธา ตั้งวลตกเหนือออกใต้ มาว่าสัทธาบ้านใหม่เจริญธรรม มาตั้งปีน้อง บ้านจ้างกำมีตังพี่น้องบ้านสีบุญนาเรื่องมาตั้งปี น้องบ้านละปะเปอปะโกยปะเศร้าก็มี มา ขอ ลา พี่น้องบ้านห่างแคว ตั้ง หลายลา มาตั้ง พ่อแม่ พี่น้อง บ้านเจียงดาวเมือง ไง ตัง ข้าเจ้าขอลา ตั้งพระเจดีย์ธาตุเจดีย์เลื่อมกูขา มาหลวง ตั้งพระประธานใน วิห ลา ทางนาป้อขุนเม็งรายมหาราชประถมละบรมกษัตริย์ ผู้ปกครองเวียง เชียงใหม่นบบุรีศรีนครละปลิง นคร ลา ทางเจ้าวัดนาเจ้าวา ที่รักษา อารามแห่งนี้ บุญ กุศล ตัง หลายขอจุงมาปลกปลัก รักษาตานาตัง หลายหลาย มี อายุ120 ขวบเข้าหัวสา เนินนายนา เจ็ดนา ถ้ามีจริงขอ มาร่วมบุญละกุศล ละส ลตั้งโม พ่อแม่ พี่น้องตั้งหลาย ตั้งพี่น้อง อสม ที่ได้ร่วมกิจกรรมกันละมา กุคล ขอ พี่น้องตั้งหลาย มีกำลังเหมือนจ้างปลาง ปลาย สาร ตัวเอกอ้าง แล้วประการละ ตารักษาศีลเมตตาภาวนาเจ้าใจ เหมือนกันนะกูคน คร ก็มี โดยประการ ดังกล่าวมานี้แลนะ นิธิตังขิญญาอันติสนา ยังธรรมปกิณกถาก็บังกลมสมเร็จเสด็จ
สาธุ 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 ครับก็ต่อไป ก็จะได้กราบอาราธนา สามเณรจตุรวัคสี่รูป สวดพระอภิธรรมนะครับ ครับก็ช่วงนี้ ขอเรียนเชิญ พ่อหลวงชัด ชัยชมพู ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 จุดธูปเทียนบูชาพระอภิธรรมขอเรียนเชิญครับ